ตอนที่ห้าสิบเอ็ดครับ อัญญา สำรวมหน่อย เธอเป็นผู้ ทัศสัญญา เลยนะ เอ๊ะ หนูขอโทษค่ะ พอได้มาเจอกับคุณชายจินน่ะ ที่ปกติเห็นแต่ในหนังสือพิมพ์ เลยทำให้หนูตื่นเต้นไปหน่อย หืม อาจจะช้าไปหน่อย แต่หนูชื่อ อัญญา หนูเป็นสามัญชนที่ได้เข้าเรียนที่สถาบันนักเรียนทุนค่ะ สามัญชนเหรอ ฉันพอจะได้ รู้ว่า โอทัสจะใส่ใจเรื่องของสายเลือดของผู้ทำสัญญานะ หมายความว่านางมีพรสวรรค์งั้นเหรอ ไม่ต้องขอโทษหรอก อัญญา ฉันจะไปถือโทษคนที่ต้อนรับฉันอย่างดีแบบนี้ได้ไง งั้นหนูขอ มากกว่านี้ได้ไหม และที่สำคัญนะอัญญา ฉันว่า ฉันบอกเธอไปแล้วนะว่าอย่าออกมา จนกว่าฉันจะเรียก เอ๊ะ ก็อยู่แต่ในห้องมันเหงานี่นา ดังนั้นหนูเลยคิดว่า ถ้าได้เห็นหน้า อุลทเวคาเทลอะ แล้วคงจะ แต่จู่ๆได้มาเจอคุณชายจินต่อหน้าแล้ว อี คิดถูกจริงๆที่หนูออกมาหาคุณ สามัญชนและ นักเรียนทุนเหรอ อืม คุณนางแบบ แบทแมนสินะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก บอกได้คำเดียวว่าพวกเขาจะคอยรังแก แอน ย่ามากแค่ไหน เพราะงี้แหละฉันถึงไม่อยาก ไปเกี่ยวข้องกับไอ้พวกโรงเรียนพวกนี้ตอนชาติที่แล้ว มีแต่พวกงี่เง่าทั้งหมด ก่อนหน้านั้น ควินคานเดียว ทำไม คุณชายจินถึงมาอยู่ที่นี่ เหตุผลที่ฉันมาอยู่ที่นี่อัญญาคะ มีความเป็นไปได้ว่า จะมีคนมาทำร้ายเธอ ผู้ทำสัญญาแห่ง โอกทาดังนั้น เธอจะต้องมากับเรา ฉันจะปกป้องเธอเอง อัญญา ปกปกปกป้องฉัน คุณคะ เอาหนูไปเลยค่ะ ยอมแล้วค่ะ คำภาวนา ต่อ ท่าน โอท่าสำเร็จแล้วในที่สุด อัญญาเดี๋ยวสิ โปรดพาหนูไปด้วยนะคะ หนูอยากอยู่กับคุณ ท่านโอทาจงเจริญหมดแล้ว <laughs> ก็เพราะเจ้าบ้านนั่นน่ะ ที่มีนอนหลับอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาไม่รู้ตัวเลยว่าตอนเนี้ยเขาอ่อนแอลงไปมาก แต่ถ้าเป็นแบบนี้บอกได้เลย ว่าเขาสู้บูเลต้าไม่ได้หรอก ดังนั้นถ้าต้องปะทะกับมัน ฉันจะเป็นคนสู้กับบูเลต้าเอง บูเลต้าแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเชียว ใช่และเจ้านั่นน่ะ กลับมาอ่อนแอ การต่อสู้บนท้องทะเล ถ้าเป็นเมื่อพันปีก่อนน่ะ มันสบายมากสำหรับเขาอ่ะ พอมาคิดดู พวกเธอทั้งสองอ่ะ ควรจะพักจนกว่าบูเลต้าจะเดินทางมาถึง แล้วเป็นไงล่ะ คิดว่าที่บ้านฉันเป็นไงล่ะ ก็โอเคดีครับ ถ้าเธอไม่รังเกียจก็พักที่นี่ แต่เธอก็ไม่ต้องพูดกับมังกรตัวนั้นด้วย ฉันมั่นใจว่าเดี๋ยวเขาก็ก่อเรื่องแน่ๆ เพราะยังไงนี่ก็บ้านแฟนเก่าของเขา มังกรเงิน ควิดไคโอ เทียบกับตอนแรกที่ได้เจอนางเป็นคนรอบคอบเหมือนกันนะ ได้ผมจัดการเอง ตกลงค่ะ หนูจะเชื่อใจคุณ เพราะคุณเป็นคุณชายจิน แผนการออกผจญภัยของสาวน้อยที่ได้รับการปกป้องกับมังกรและคุณชายจิน ช่างโรแมนติก ฉันฉันคิดเอาไว้แล้วว่าเธอจะคิดแบบนั้น ไม่ต้องเรียกว่ามองโลกในแง่ดีค่ะ นั่น หนูต้องเตรียมตัวเดินทางไปทิศคานแล้วสิ ต้องบอกกับครอบครัวก่อน แล้วเราจะออกเดินทางตอนไหน ยิ่งเดียวได้ก็ยิ่งดี งั้นพรุ่งนี้หนูก็ไปได้ ยังไงครอบครัวหนูก็มีเพียงน้องชายเจ็ดขวบกับหมาแก่ปีโป้ ก็ดีครับ เราจะได้เริ่มเดินทางเลย งั้นก็กลับไปเตรียมตัวซะหน่อย อัญญา ค่ะ หนูจะรีบไปรีบกลับค่ะ งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะคะคุณชายจิน ฉันเองก็ต้องไปแจ้งทางสถาบันแอนย่าป่วยสินะ ใช่ครับ ถ้าให้เธอลาออกพวกเขาจะเริ่มตรวจสอบแน่ งั้นตอนนี้ที่เราก็ต้องกังวลคือบูเลต้า มีใครอยู่ไหม ฉันอยากขอฟืนเผาไฟ ฟืนเผาไฟ ช่างเป็นมนุษย์ที่แปลกจริงๆ ต้นไม้ก็มีเยอะแยะข้างนอกนะช้าก่อนคุณควิดคาเอล คุณคิดหรอว่าจะมีคนมาขอฟืนอะไรตอนนี้ มังกรพวกนี้จะประมาทเกินไปแล้วไหมเนี่ย คนข้างนอกอะน่าจะเป็นคนหน่วยรบพิเศษของ แมนแมน ทำไมพวกเขาจึงมาที่นี่ ดูแล้วก็คงเป็นพวกเขาที่มาจับตาดู แอนยา แหละ แล้วคงจะยืนยันตัวตนของ คนนอกที่คุณพามาด้วย จับตาเหรอ พวกมันกล้าดียังไง อ้าว คุณคือ บอกมา แกเป็นหน่วย พิเศษ ของเบนเบนใช่ไหม อืม ทำไมคุณถึง ผมว่าผมไม่ ใครส่งแกมา ฉันเอง ฉะนั้นได้โปรด ปล่อยมือก่อนได้ไหม ถ้าเธอจะฆ่าเขา หน่วยพิเศษคนอื่นๆคงแห่กันมาทั้งหมด แกเหรอเป็นหัวหน้าของมันน่ะ ได้งั้นข้าจะเปลี่ยน เป็นศพแก จบแล้วครับ ตอนที่ห้าสิบ ตอนที่ห้าสิบสอง นะครับ ทำแบบนี้แล้ว ระบายอารมณ์ได้ดีหรือยังอ่ะ พอคิดว่า เขาสบายสบายหลังจากโดนซัดหน้าไปแบบนั้นแล้วเนี่ยนะ ไม่ใช่แค่คนทั่วทั่วไป จากกองกำลังพิเศษแมดแมนสินะ หน้ากากสีแดงที่มี แต่ระดับหัวหน้าของกลุ่มกองทัพหน่วยรบพิเศษแมดแมนเท่านั้นที่ใส่ได้ แล้วยังไงผู้ใช้ดาบ โค้งซะด้วย มีเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ตรงตามนี้ มือขวาของจักรพรรดิผู้นำกองทัพพิเศษของ แบทแมนกลุ่มที่สาม นามแฝงเรส คนพูดถึงว่าเป็นคนที่เก่งเรื่องดาบ ในนันคเอล ต้องมี ทรงพลัง อย่างไม่ต้องสงสัยแบบนั้น แค่พลังที่สัมผัสได้อย่างน้อยก็ต้องแปดดาว ดีจริงๆที่ฉัน ปิดหน้า ไว้ด้วยรุนมุทา เจ้าเก่งไม่เบาเลย นี่สำหรับมนุษย์ ต้องขอโทษด้วย ที่ทำให้ไม่พอใจ แต่พวกเราไม่มีทางเลือกนอกจาก ต้องทำแบบนี้ เพื่อตรวจสอบตัว ตนของแขกของท่าน ที่ลักลอบเข้ามาในวันนี้ ในเมื่อยืนยันได้แล้ว พวกเราจะขอตัวกลับก่อนล่ะ เจ้าแค่พูดขอโทษ ทั้งที่บุกรุกมาในถิ่นของข้าแบบนี้ไร้มารยาทเนี่ยนะ จะอวดดีก็ให้มันมีขอบเขตหน่อย คุณเอ็นย่ารีบร้อนออกจากบ้านไปเมื่อกี้ ออกไปดึกๆแบบนั้นนะคนเดียว เนี่ยไม่คิดว่ามันจะอันตรายมากหรอ พวกเราอ่ะสู้กันที่นี่ตอนนี้ ท่านก็คงจัดการผมได้ แต่ก็คงไปช่วยแอนนาไม่ได้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอในเวลาสั้นๆ ถึงเป็นแบบนั้น ยังอยากจะต่องั้นเหรอ ถ้าไม่งั้นผมขอผ่านแล้วกัน ถ้างั้นแล้วก็อย่าลืมซะล่ะ ครั้งหน้า เจ้าต้องเอาของที่หวงแหนมาเสี่ยงเหมือนกัน ทุกๆอย่างที่เจ้าปกป้องไว้ด้วยชีวิต เจ้าต้องเตรียมตัวเสียมันไปทั้งหมดเพราะสิ่งที่เจ้าทำในวันนี้ จนกว่าจะได้เจอครั้งหน้า ยืนยันรูปลักษณ์ผู้รับรอบได้แล้ว กลับไปสืบตัวตนของเขาซะ แล้วก็ตอนนี้ให้หยุดการเฝ้าสังเกตมังกรเงินทั้งหมดไปก่อนครับ แต่ว่าหัวหน้า พวกเราควรจะจับตาดูการเคลื่อนไหวของฮาวิคาเอลกับพวกที่ลักลอบเข้ามาไม่ใช่หรอครับ ถ้าเราไปยั่วยุมังกรเงินโมโหมากกว่านี้ เรื่องคงได้เลวร้ายลงแน่ ฉันจะรับผิดชอบเองถอนตัวไปซะ พวกนั้นทำอะไรกันอยู่แน่ เดี๋ยวพวกนายจะกลายเป็นอันตรายกันหมด เลิกจับตาระยะใกล้ จนกว่าจะมีการเคลื่อนไหวอะไรพิเศษ เออ เข้าใจแล้วครับ โถ่ย ข้านี่มันโง่จริงๆที่ปล่อยให้แอนยาอยู่ในเมืองชั่วๆแบบนั้น เจ้าว่ากับมุรกันไม่มา ข้าก็คงรู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น ยังดีที่ตอนเนี้ยพวกเราเลี่ยงมันไปได้ พวกเราใส่ใจเรื่องของอุนแอนนากันก่อนดีกว่า ได้ได้ พวกเราต้องเคลื่อนไหวกันพรุ่งนี้ เช้าวันต่อมา ค่อยยังชั่วที่รู้ว่ามีพ่อค้าไปที่ทาน ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ท่านคาบีคาโย ผมให้เงินกับกัปตันไปเยอะ เขาเลยไม่ปล่อยแอนย่าทิ้งหรอกครับ ยิ่งกว่านั้นมูรากันก็ไปด้วย เพราะงั้นไม่ต้องกังวลหรอกครับ อ่าอ่า เรื่องนั้นแหละที่ข้ากังวล ถ้างั้นข้าจะติดต่อวูเลต้าเดี๋ยวนี้ พอมูรากันกลับมาเจ้าก็พบหน้านาง หนึ่งอาทิตย์ต่อมา หืม ทำได้ดีมากมูรากัน ชิ อาคิดการเอลเนี่ย ชื่นชมกว่าที่คิดมากเลยนะ จุดอยู่นี่มันอะไรกัน พวกเราสองคนสร้างบ้านหลังนี้ มาตอนที่อยู่ด้วยกันในอดีต ข้ารู้ว่าทำไมถึงให้พวกเราอยู่ที่นี่ แล้วความเย็นชาของนายมันอุ่นขึ้นหรือยังไง อย่าพูดอะไรขำเลยน่าเจ้าหนู ข้าก็แค่ มันเป็นเพียงความทรงจำเท่านั้น พันปีก่อนในหมู่บ้านที่เหมือนที่นี่เป๊ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดอะไรเกิดขึ้นตอนนั้นก็ล้วนสนุก ใช่ไหมล่ะ มูรกัน เออเวนเอ้ย มูรกันเป็นอะไรมูรกัน ไม่มีอะไรจู่ๆข้าก็มันก็น่าเวทนาจัง แค่บินนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วหรือไง เงียบน่า ไม่ว่าข้าจะอ่อนแอลงแค่ไหนอ่ะ ข้าก็ไม่เหนื่อย เพราะแค่เรื่องแบบนี้หรอกนะ ถ้างั้นก็รีบๆตั้งสติสิ วูเลต้าตอบกลับมาแล้วนะ เป็นกลางคืนพรุ่งนี้ ตำแหน่งคือเกาะร้าง นอกชายฝั่งใต้ของเบฟเมน หืมพอได้พบบูเลต้า พรุ่งนี้เจ้าจะทำยังไง หมายความว่ายังไง ข้าจะบอกนางว่าที่เรียกมาก็เพราะรู้ว่าลาตี้มังกรผู้พิทักษ์ของไอ้อันมิดอยู่ที่ไหน แล้วถ้าเจ้านั่นทำเป็นไม่รู้เรื่อง ข้าจะตบให้คว่ำเลย กระบือหรือเปล่าเนี่ย ไม่เลว ถ้าเป็นเจ้าหนูของข้า เขาคงแจ้งสถานการณ์น่ารำคาญแบบนั้นได้ ในเมื่อเจ้าไม่มีอัญญาอยู่ด้วย จะทำอะไรมันก็ได้หมดอะนะ ไม่ เจ้าอย่าทำอะไรกับมุละกัน ข้าจะสู้คนเดียว ข้าไม่ต้องการเจ้า นี่นี่ ไม่ว่าข้าจะอ่อนแอยังไง ข้าก็ไม่ต้องการความเห็นใจจากแฟนเก่าหรอกนะ ใครบอกว่าความเห็นใจกัน เลิกพูดไร้สาระสักที ข้าทำแบบนี้ก็เพราะแอนย่าต่างหาก แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ซีเรียสเรื่องเกียรติของมังกรมากด้วย สิ่งก็แปลว่าบรูต้าต้องมาคนเดียวแน่ๆ แล้วเจ้าคิดว่าข้าจะแพ้กับคนแบบนั้นหรือ ไม่ต้องห่วงก็ทำตัวชิวๆไปเถอะ บอกตามตรงฉันไม่คิดว่าพวกนั้นน่ะจะมาคนเดียวหรอกนะ ถ้าพวกนั้นน่ะมันลักพาตัวทารินไปจริงๆอ่ะ แล้วก็จะสร้างสัญญาแบบไม่ชอบมาพากลขึ้นมาทำไม พวกนั้นอาจจะเทียบตัวมาเต็มที่เลยก็ได้ ฮ่าฮ่าช่างเป็นเกียรติอะไรอย่างนี้ พอดีว่าฉันน่ะจะได้เจอกับมังกรเงินแห่งกาลเวลา อวิทคาเอล แล้วนี่ ยินดีที่ได้พบ มังกรบิน รอผู้นำตระกูลชิปเปิลและผู้ทำสัญญาของเมนซิเรีย ฉันคือแอนเทอร์ชิปเปิล วูเลต้า ข้านึกว่าเจ้าบอกว่าจะมาคนเดียวซะอีก ตอนที่ข้าได้รับจดหมาย ข้าอยู่กับอันเฟรดพอดีนะ ข้าสนใจเรื่องของผู้ทำสัญญาแห่งออสตามาก อันเจก็เหมือนจะสนใจเหมือนกัน เพราะงั้นข้าก็เลยให้เขาเข้าใจด้วยอะนะ ตอนที่ห้าสิบสองก็จบแล้วนะครับ